ด่วนคนละครึ่งเฟสสามยังไม่เต็มสามารถลงทะเบียนได้อีกเป็นล้านสิทธิ์ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องข่าวดังตามกระแส ซึ่งทางช่องนำสาระข้อมูลดีๆ จากมาตรการของรัฐมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะพามาดูคนละครึ่งเฟสสามทำไมถึงยังไม่เต็มเป็นเพราะอะไรเรามาฟังคำตอบกันในคลิปค่ะ หลังจากที่มาตรการเยียวยาคนละครึ่งเฟสสามเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ไม่เต็มเร็วตามคาด ลงทะเบียนวันแรกผ่านมาครึ่งวันยังเหลือเป็น สิบ ล้านสิทธิ์ ซึ่งชาวเน็ตสงสัยว่าระบบขัดข้องหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะว่าคนไม่มีเงินเติมเข้าใน G-Wallet หรือจะยังไง สืบเนื่องจากเฟสหนึ่งและเฟสสองที่ผ่านมาพบว่าสิทธิ์เต็มภายในไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ของการเปิดให้ลงทะเบียนวันแรก โดยการลงทะเบียนในเฟสสามนี้ ชาวเน็ตหลายคนบ่นกันโครมว่าระบบขัดข้องไม่สอดคล้องกับการที่เปลี่ยนวิธีการรับสิทธิ์ที่ต้องลงทะเบียนทุกคน ทั้ง สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่า รวมทั้งบางคนยังตั้งข้อสงสัยว่าประชาชนหลายคนอาจไม่มีเงินที่จะเติมเพื่อใช้จ่ายคนละครึ่งแล้ว ยังไงทางช่องก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนฝ่าฟันปัญหาเศรษฐกิจนี้ไปให้ได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ